พ่อไ่ให้่อยปรึกษาเจ้าแน่หวยปรึกษายังนอบวันนี้ในฐานะเจ้าเกิดดนว่ายายสิปรึกษาหยังว่ามาดูผู้ชายนี่เขามักผู้หญิงแบบใดหึมักผู้หญิงแบบใดวันดีวายก็ต้องขาวสวยหมวยออิมละเนาะโอ้แค่นี้บอพ่อญ่เออแต่ว่านาเลี่ยคือมึงนี่โสดต่อไปวายถ้าเป็นเจ้าเด้เจ้ามักผู้หญิงแบบใดพ่อไงสเปกในฝันวัาดีเออ1นึ ต้องเป็นผู้ยิ่งเรียบร้อยการบ้านการเรื่องนี่เก่งเงือนซองสะอาดสะอ้านสันตัวโอ้เอออันนั้นคอยพ่อไดอยู่ 2. องคำวา้าคำจ่าหูจจกควมเว้านัวหัวมวนอารมณ์ดีสดใสล,าล่าเรื่งสันตัวเออคอนี่คอยกระพันสปรึกษาได้สู้เรื่องพร้อมที่จะซอยเห้าแก้ปัญหาคอยให้กำลังใจกันสันตัวเบ้คือคักเหรอว่าฮ <laughs> สี เอาใจเก่งบวายามตื่นนอนหรือว่าก่อนสินอนพคนน่ะโอ้ยเจ้ากระไดเนาะและที่สําคัญนะยังล่ะพ่อใหญ่สี่คนนี่ต้องบบหูจักกันมาก,ก่อนว้ายโอ้ย,อยแล้ว้าฟังตั้งโดนเอาสีค่คนพู้น่ะเออฮ่าฮ่เฮ้าน้ำแล้วเท่าห้าเอ้ยเอายังวะถามเฮาเฮากระตอบแล้วยังจะมาด่าเฮาอยู่โอ้